สวัสดีค่ะ วันนี้มะลิจะมารีวิว คุณพ่ออ่านหนังสือค่ะ นี่ที่นอนประจำของมะลิจะมานอนรอคุณพ่ออ่านหนังสือทุกวันนะคะ พอคุณพ่ออ่านหนังสือมะลิก็จะนอนให้กำลังใจใจอยู่ใกล้ๆทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้คุณพ่อก็จะอ่านหนังสือบ่อยหน่อย เพราะว่าคุณพ่อกำลังสอบเนติบัณฑิตอยู่ค่ะ ให้พี่ๆทุกคนช่วยเป็นแรงใจใจให้พ่อๆของมะลิด้วยนะคะ คุณพ่อจะสอบเหลือขาสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นขาวิแพร่งค่ะ นี่ค่ะ โชว์บรรยากาศ คุณพ่อก็อ่านได้อ่านดีค่ะ เพราะว่ามีมะลิเป็นแรงใจใจอยู่ใกล้ๆทุกวัน นี่ค่ะ อ่านใหญ่เลย ขยันมากเลย พอถึงเวลาที่คุณพ่ออ่านเสร็จก็ถึงเวลาที่มะลินั้นง่วงพอดี ก็หลับเลยค่ะ หลับตรงต้นหนังสือของคุณพ่อทุกวันเลยค่ะ เมียวเมียว